กลายเป็นกระแสโด่งดังนะครับสำหรับภาพยนตร์เรื่องวัยอลวนฮ่าที่งานนี้ครับเหล่าแฟนคลับแห่เหมาโรงถึง แปด รอบเลยนะครับเพื่อย้อนวันวานไปกับตั้มโอ นักแสดงหลักในภาพยนตร์เรื่องนี้ครับนำทีมโดยคุณเอ๋ ไพโรจน์นะครับที่ควงคู่มากับคุณจิ๋ม ลลนาที่มาร่วมสร้างสีสันในภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วย โดยทั้งคู่นะครับเผยว่ารู้สึกดีใจครับที่ทุกคนให้ความสนใจกับหนังเรื่องนี้ ดีใจที่จะเป็นหนังที่สร้างโมเมนต์ที่ทำให้คนในครอบครัวครับได้มีกิจกรรมร่วมกันส่วนอาจิ๋มนะครับรับว่ายังตื่นเต้นนะฮะเพราะว่าห่างหายจากงานแสดงไปกว่า สามสิบ ปีนะครับแต่ก็ทำให้ดีที่สุดนะครับเพื่อแฟนๆหนังเรื่องนี้เลยครับ
เนี่ยอย่างมาออกงี้ก็ยังตื่นเต้นอยู่ค่ะ <chuckles> ก็ส่วนมากก็ พอไปเจอแฟนๆก็รุ่นรุ่นเดียวกันนะ ก็ก็โอเคไม่มีไม่ไม่ไม่มีปัญหาแบบว่าดีใจอะค่ะ
เห็นว่ามีการจองคิวกันแบบแปดถึงแปดรอบเลย
ครับก็ดีใจที่ มันจะทำให้คนสูงอายุเนี่ยได้มีหนังที่ถูกจริตดูแล้วก็มันจะเป็นหนังที่เราอยากจะให้พ่อแม่ลูกมาดูด้วยกันอยากจะบอกไปถึงทุกคนนะครับว่าคุณพ่อคุณแม่ถ้าเผื่อไม่ค่อยคุ้นเคยกับโรงหนังยุคปัจจุบันก็ออกปากกับลูกหน่อย
อ่า
พาแม่พาพ่อไปดูหน่อยลูกหนังเรื่องนี้เนี่ยแหมชอบมาตั้งแต่สมัยแกยังไม่เกิด
สมัยวัยรุ่น
วัยรุ่น
<laughs> นะครับลูกก็เหมือนกันนะครับถ้ารู้ว่าพ่อแม่เนี่ยเคยประทับใจกับหนังเรื่องนี้เลยเซอร์ไพรส์ได้เลยนะครับ
ดีใจมากค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้พี่เอ๋อยู่มาตลอด
ไม่ได้หมายความว่ามันจะเป็นเรื่องสำหรับผู้ใหญ่อย่างเดียวนะเพราะว่าเรามีแน็กชาลีมีพิมพ์ประภาเล่นเนี่ยมันเป็นการเขาเรียกเป็น
มีพิมพ์
main message ที่เราบอกให้รู้แล้วว่าจริงๆมันเป็นเรื่องของยุคปัจจุบัน นะครับที่ความรักของหนุ่มสาวเนี่ยก็ยังดำเนินกันต่อไปว่าทำไมพ่อจะต้องหวงลูกสาว
เออ
<laughs> อันนี้อันนี้มันเป็น
ใช่
message สำคัญเลยแล้ววิธีการที่ที่เราจะจะเขาเรียกว่าจะเอาชนะเพื่อที่จะอะไรต่างๆแล้วมันเป็นเสน่ห์ที่ ไม่เคยเปลี่ยนแปลงเรื่องนี้ผมกล้าพูดว่า เป็นหนึ่งในนั้น อย่าพลาดเลยครับไปดูกันเถอะ อาจจะหาโอกาสที่จะมีหนังเป็นครอบครัวอย่างนี้ยาก
น้อยมาก
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TrueInsideHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ TrueInsideHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ